พี ที ซี Faucet นะครับ ก็ได้มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น Satoshi USDT นะครับ การชำระปกตินะครับ โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Money Online นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคก็ก่อนจะไป วันนี้ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บเคลมเหรียญนะครับ ชื่อเว็บก็ พี ที ซี Faucet นะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้มีผู้ใช้งานอยู่ทั้งหมด เจ็ดพันหกร้อย นะครับ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสาม คนรายได้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็การถอนทั้งหมดนะครับ ตรงนี้คุณสมบัติของเว็บก็จะเป็นการ Faucet ทุกๆสองนาทีนะครับ แล้วก็จะเป็นลิงก์สั้น แล้วก็เป็นลอตเตอรี่ พี ที ซี Auto Faucet ความสำเร็จนะครับ โอเค หน้าเว็บก็มีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้เพื่อนๆใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เว็บนี้ต้องยืนยันอีเมลด้วยนะครับ ประมาณนี้เขาจะส่งอีเมลไปให้เรายืนยันใน Gmail ของเราเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่อีเมลนะครับ รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับ พอเสร็จแล้วก็ reCAPTCHA กดเริ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ผมก็ได้สมัครไว้แล้ว เดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะมี captcha มาให้เราแก้อย่างนี้บ้างนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ก็ถ้ามันไม่ถูกนะครับ เราก็ลองเปลี่ยนใหม่นะครับ อย่างนี้ แล้วกดยืนยัน แล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โอเค พอเข้าสู่ระบบมาก็จะมีอยู่หน้านี้นะครับ ก็มีเหรียญให้เราเลือกถอนเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ยู เอส ดี อย่างเดียวนะครับ USDT นะครับ โอเค หนึ่งเหรียญเท่ากับหนึ่ง Satoshi เหมือนกันนะครับ เว็บนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาเหรียญกันก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาดูตรงความสำเร็จนะครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆทำครบ สิบสี่ short link นะครับ เพื่อนๆจะได้เหรียญอยู่ที่ ห้าหมื่น ห้าหมื่น เหรียญนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อย faucet นะครับ faucet หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ประมาณนี้ หนึ่งแสน เหรียญนะครับ แล้วก็ faucet ครบ ห้าร้อย ครั้งได้อยู่ที่ หนึ่งล้านเหรียญประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการเคลมกันนะครับ การเคลมตรง faucet นะครับ faucet ตรงนี้นะครับ เคลมทุกๆหนึ่งนาทีนะครับ จะได้อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญนะครับ ประมาณนี้วันนึงทำได้อยู่ที่ หนึ่งพัน ครั้งนะครับ ทำได้ทุกๆหนึ่งนาทีเลยนะครับ เว็บนี้นะครับ โอเค เขาบอกบันไดนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี เลยนะครับ เว็บนี้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นห้า ห้า อันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็เจ็ดนะครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดประมาณนี้ แล้วก็กดรับรางวัลได้เลยนะครับ โอเค ก็ได้มาเพิ่มอีกอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญนะครับ เราก็รอเวลาให้ครบหนึ่งนาทีแล้วมาเคลมใหม่นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น auto faucet นะครับ auto faucet ตรงนี้นะครับ ต้อง ต้องให้เพื่อนๆไปทำ short link มาก่อนเพื่อเอาพลังงานมา ทำ auto faucet นะครับ ก็วันนี้ short link ของผมมีอยู่ที่ สิบแปด short link นะครับ ถ้าทำทั้งหมดผมก็จะได้เหรียญอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่น เหรียญนะครับ แล้วก็พลังงานอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย พลังงานนะครับ โอเค ส่วน พี ที ซี ตรงนี้นะครับ เว็บนี้นะครับ เขาให้ พี ที ซี มาเยอะมากนะครับ จะได้อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง พี ที ซี นะครับ แล้วก็ถ้าทำทั้งหมดจะได้เหรียญอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ วิธีการทำนะครับ ใช้เวลา ห้า วินาทีนะครับ ในการทำก็ให้มันมากดที่คำว่า go ได้เลยนะครับ เว็บนี้จะให้ พี ที ซี มาเยอะมากนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วก็กดตรวจสอบอย่างนี้ได้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วก็กลับมาหน้านี้ได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ โอเค แล้วกดตกลงถ้าเราจะทำใหม่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดไปดูตรงที่คำว่า go ได้เลยนะครับ โอเค ก็ใช้เวลาแค่ ห้า วินาทีในการทำแต่ละครั้งนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วกดตรวจสอบอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ออกได้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้จะเป็นลอตเตอรี่นะครับ ก็เพื่อนๆอยากลองเล่นก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับ อันนี้นะครับ โอเค ส่วนอันนี้เป็นงานก็รอเว็บเขาเพิ่มเข้ามานะครับ ในตรงงานตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นโฆษณา เป็นสร้างโฆษณาจากการโฆษณานะครับ ส่วนบัญชีตรงนี้นะครับ ประวัตินะครับ ประวัติก็เอาไว้เช็คนะครับว่า เราทำอะไรไปบ้างนะครับ ผมก็ได้ทำการเคลมไปทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ แล้วก็ลิงก์สั้น พี ที ซี ลอตเตอรี่ แล้วก็การถอนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอนนะครับ วิธีการถอนนะครับ ก็จะถอนได้เป็นเหรียญเดียวนะครับ เป็นเหรียญ USDT นะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็นอย่างนี้ เพื่อนๆจะใส่เป็นอีเมลของ Faucet Pay ก็ได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะไปเอา ลิงก์กระเป๋าใน Faucet Pay มาใส่ก็ได้นะครับ ก็เข้าไปที่ Deposit ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหาเหรียญนี่นะครับ USDT นะครับ แล้วก็กด Copy ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็เอามาวางตรงนี้นะครับ อย่างนี้ พอเสร็จก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าถอนได้เลย ก่อนจะถอนนะครับ ให้เพื่อนๆเช็ค สาม ตัวหน้า แล้วก็ สาม ตัวท้ายให้ดีนะครับ ถ้าลิงก์กระเป๋าเราผิดนะครับ เหรียญจะไม่เข้ากระเป๋าเรานะครับ โอเค พอเสร็จก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าถอนได้เลยนะครับ โอเค ผมขอบอกเพื่อนๆตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ โอนไปยังยอดเงินฝากตรงนี้นะครับ ผมให้เพื่อนๆระวังให้ดีนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมขอย้ำ ผมจะย้ำหลายรอบเลยนะครับ อันนี้นะครับ เพราะถ้าเพื่อนๆเอาเหรียญทั้งหมดที่เราไปเคลมมาได้ทั้งหมดนะครับ ฝากไปตรงนี้นะครับ เพื่อนๆต้องเอามาทำเหรียญที่เพื่อนๆฝากทั้งหมดเพื่อนๆต้องเอามาทำในการลงโฆษณาตรงนี้นะครับนี่นะครับ โอเคการลงโฆษณาตรงนี้นะครับจะใช้เหรียญของเรานะครับก็คือเหรียญที่เราเคลมได้ทั้งหมดฝากเข้ามาเพื่อทำการลงโฆษณาเป็น พี ที ซี ในของเว็บเว็บนี้นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคระวังให้ดีถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลงหรือว่าจะโปรโมทเว็บไซต์ของตัวเองก็ได้นะครับก็ให้เพื่อนๆมาทำการเคลมเว็บนี้ พอเพื่อนๆเคลมเสร็จนะครับก็ให้เพื่อนๆโอนเหรียญที่ผมบอกมาเมื่อกี้ที่เป็นข้อควรระวังนะครับให้เพื่อนๆโอนเข้ามานะครับเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆมาใส่ตรงนี้เพื่อนๆจะโปรโมทเว็บตัวเอง ในเวลาห้าวินาทีหรือสิบห้าวินาทีนะครับสิบห้าวินาทีเราจะใช้ในการดูต่อหนึ่งคนนะครับเราจะต้องเสียอยู่ที่หนึ่ง สี่พันเหรียญนะครับ หรือว่าสิบห้าวินาทีเราจะเสียต่อคนดูหนึ่งคนเราจะเสียอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาถอนกันเลยดีกว่านะครับพอเสร็จก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับที่เพื่อนๆต้องฝากเข้ามาก็คืออันนี้นะครับ โอเคโยกเหรียญของเราทั้งหมดมาเพื่อทำการลงโฆษณานะครับโอเคพอเพื่อนๆเช็คตรงนี้ ให้ดีแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดถอนได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปเอาลิงก์กระเป๋าใหม่สักครู่หนึ่งนะครับ โอเคพอเสร็จ ปุ๊บอย่างนี้แล้วก็กดถอนได้เลยนะครับ โอเคก็ได้ไปอยู่ที่ เจ็ดหมื่น Satoshi นะครับถูกส่งไปยังบัญชีของคุณแล้วนะครับแล้วกดตกลงแล้วก็ไปดูที่ Faucet Pay ของเราว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ โอเคนี่นะครับ พี ที ซี Faucet นะครับก็ได้มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น Satoshi USDT นะครับการชำระปกตินะครับ โอเคเว็บนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยนะครับถ้าถอนเข้ามาใน Faucet Pay นะครับเพื่อนๆก็สะสมไว้นะครับสะสมเหรียญไว้นะครับเพื่อ ทำการถอนจากกระเป๋า Faucet Pay เข้ากระเป๋าหลักของเราก็ได้อย่างเช่น Bitkub Binance Coinbase Satangpo Bitazza นะครับก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าถอนตรงนี้นะครับเหมือนแบบเพื่อนๆเอามาสะสมไว้ในนี้เป็นอันนี้จะเป็นกระเป๋าเพื่อเราไปรับเหรียญฟรีนะครับ แล้วส่วนกระเป๋าหลักเรามีหน้าที่มารับเหรียญจากตรงนี้โอนเหรียญจากตรงนี้ไปอย่างกระเป๋าหลักนะครับอย่างกับผมจะโอนเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ แอล ที ซี โอเคอย่างนี้นะครับผมก็จะโอนเข้าตอนนี้ผมใช้กระเป๋าของ Zipmex อยู่นะครับ ผมก็ใช้อยู่หลายกระเป๋านะครับ Bitkub ก็ใช้ Zipmex ก็ใช้ Binance ก็ใช้นะครับแล้วก็ Bitazza ก็ใช้นะครับผมก็ใช้หลายกระเป๋ามากไม่รู้จะเอาเหรียญเข้ากระเป๋าไหนแล้วครับตอนนี้ โอเคอย่างนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอย่างผมใช้เป็นของ Zipmex นะครับผมก็จะเอาที่อยู่ของ Zipmex มาใส่มาผูกไว้ในนี้นะครับ พอเสร็จถ้าผมจะทำการถอนให้ผมกดทั้งหมดอย่างนี้นะครับผมก็จะถอนไปค่าธรรมเนียมนะครับผมจะโดนอยู่ที่ ห้าพัน Satoshi แอล ที ซี นะครับเหรียญที่ผมจะได้ไปทั้งหมดก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด อะไรประมาณนี้นะครับ ให้เรากดถอนได้เลยนะครับก็เวลาจะอยู่ตามนี้นะครับจะอยู่ที่สี่ชั่วโมงแล้วก็ห้านาทีอะไรประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆถอนห้านาทีนะครับเพื่อนๆจะโดนค่าธรรมเนียมเยอะนะครับ ถ้าถอนอันนี้จะอยู่ที่ ห้าพัน Satoshi ถ้าถอนอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติทั้งหมดที่ผมถอนออกไปนะครับ นี่นะครับที่ผมถอนออกจากกระเป๋า Faucet Pay เข้ากระเป๋าหลักนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนงงนะครับ ว่าจะเอาเหรียญที่เราเคลมได้ทั้งหมดถอนเข้า Faucet Pay เอ้ยเข้ากระเป๋าหลักยังไงนะครับ โอเค ผมก็จะมาบอกเพื่อนๆในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูถึงท้ายคลิปนะครับ เพื่อนๆก็จะเข้าใจนะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปกันด้วยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครของเว็บนี้ไว้ให้นะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ